นี่รถหรือกิ้งก่าเลือกเปลี่ยนสีเองได้ไม่เบื่อแล้วล่ะทีนี้ นี่คือ BMW ไอ ห้า Flow nostokana รถไฟฟ้าที่มาพร้อมเทคโนโลยี e ink สามารถเปลี่ยนสีตามใจชอบได้ในปุ่มเดียว เทคโนโลยีนี้มีลักษณะเป็นฟิล์มบางๆ wrap รอบตัวรถ ในฟิล์มจะมีแคปซูลเม็ดสีเล็กๆ อยู่ข้างในสำหรับ ไอ ห้า คันนี้จะมีการแบ่งพื้นที่สีได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า จุดรอบคันไม่เว้นแม้แต่ที่ล้อ แต่ละจุดสามารถเปลี่ยนได้ถึง สามสิบสอง สีเลยทีเดียว ภายในชั้นฟิล์มจะมีอยู่ประมาณ สี่ สี ทั้งสีขาวและแม่สีอย่างสีเหลืองฟ้าชมพูผสมกันจนได้สีที่ต้องการ ตัวฟิล์มมีความหนาพอๆกับเส้นผมของคนเท่านั้น จริงๆ แล้ว BMW พัฒนาสีรถล้ำๆแบบนี้มาเรื่อยๆ อย่างปี สองพันสิบเก้า เผยโฉม BMW วี บี เอ็กซ์ หก ในสีดำที่ดำที่สุดอย่าง Vanta Black ปี สองพันยี่สิบสอง BMW ไอ เอ็กซ์ โฟร์ ที่มีเทคโนโลยี e ink เป็นครั้งแรกแต่ยังเป็นแค่สีขาวดำอยู่นะ ปี สองพันยี่สิบสาม BMW i vision dee ที่เทคโนโลยี e ink เริ่มมีสีสันแล้ว และในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ ไอ ห้า Flow nostokana พระเอกของเราในคลิปนี้นี่เอง ทุกคนคิดว่าถ้ารถเปลี่ยนสีแบบนี้ขายในไทยตำรวจจะจับไหมนะ ถ้าชื่นชอบคลิปเรื่องรถแบบนี้ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ